เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คณะกรรมการสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น นำโดยดอกเตอร์ณรงค์ชัยอัครเสรณี นายกสภามหาวิทยาลัยขอนแก่น พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย และกงสุลไทยประจำนครซีอาน ได้เข้าเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยซีเดียน ณ นครซีอาน มณฑลสานซี ประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อเจรจาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และความร่วมมือทางวิชาการ ในการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากร และในโอกาสนี้ได้มีการลงนามบันทึกความเข้าใจร่วมกัน โดยมีรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ดอกเตอร์ฮั่วหยู รองอธิการบดีฝ่ายบริหารและวิชาการ ผู้แทนในการลงนาม และดอกเตอร์เกาซินโบ ผู้ช่วยอธิการบดีพร้อมด้วยผู้บริหารทั้งสองมหาวิทยาลัย ร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามในครั้งนี้ อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่นกล่าวว่าการลงนามความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยซีเดียนในครั้งนี้ เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยซีเดียนเป็นมหาวิทยาลัยที่เน้นทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านวิศวกรรมศาสตร์ และมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็มีสาขาวิชาที่เกี่ยวข้องทางด้านนี้ จึงคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดีในการมาครั้งนี้ และเป็นการเริ่มต้นของความร่วมมือทางด้านการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากร การทำงานร่วมมือทางด้านวิชาการต่างๆ และในอนาคตก็อาจจะมีการทำหลักสูตรสองปริญญาร่วมกัน ซึ่งหลังจากนี้จะมีการส่งต่อความร่วมมือให้กับทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ หรือคณะทางด้านบริหารจัดการ มาเจรจาความร่วมมือขยายผลต่อไป สำหรับเนื้อหาในข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการในครั้งนี้ เป็นการเปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาและบุคลากร พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน การทำวิจัย การฝึกอบรม การฝึกงาน หรือโครงการกิจกรรมอื่นๆที่เห็นชอบร่วมกัน สำหรับมหาวิทยาลัยซีเดียน เป็นสถาบันการศึกษาที่มีอายุกว่า แปดสิบห้า ปี เป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีน ที่มีความเข้มแข็งทางด้านวิทยาศาสตร์ วิศวกรรมศาสตร์ และสารสนเทศมีเทคโนโลยีนวัตกรรมด้านวิจัยที่โดดเด่นหลายด้าน อาทิ ทางด้านซอฟต์แวร์วิศวกรรมศาสตร์ อย่างไรก็ตามมหาวิทยาลัยซีเดียน ก็มีคณะวิชาที่หลากหลายเหมือนมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้แก่ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ คณะเศรษฐศาสตร์ วิทยาการจัดการ เป็นต้น การเดินทางครั้งนี้เป็นการส่งสัญญาณที่ดีในการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัยในนครซีอาน เดิมชื่อเมืองฉางอาน แห่งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเป็นเมืองที่เจริญและใหญ่ที่สุดในส่วนตะวันตกเฉียงเหนือของประเทศจีน และเป็นหนึ่งในสิบเมืองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศจีน เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยขอนแก่น นำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและบุคลากร เข้ามอบศาลาแก่ตัวแทนผู้ใหญ่บ้านชุมชนบ้านโนนม่วง โดยนายสุพัฒน์วงโก ผู้ใหญ่บ้านหมู่สาม นายเทิดศักดิ์ธรรมขันธ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสอง และนายสมบัติทองขาว ผู้ใหญ่บ้านหมู่ยี่สิบเจ็ด บ้านโนนม่วง ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัด Khon Kaen เป็นตัวแทนรับมอบ โดยพิธีดังกล่าวได้จัดขึ้นบริเวณศาลากลางบ้าน บ้านโนนม่วง ตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัด Khon Kaen ภายในงานมีชาวบ้านในชุมชน และบริเวณใกล้เคียงจำนวนมาก เข้าร่วมพิธีทำบุญเลี้ยงพระ และพิธีมอบศาลา ห้าสิบ ปี มข ซึ่งรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กิติชัย ไตรรัตนสิริชัย อธิการบดีมหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้กล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างศาลา เพื่อทดแทนศาลาหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรม ตามกาลเวลา และยังเป็นสถานที่ระลึกถึงในโอกาส ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยขอนแก่น เพื่อแทนความผูกพันมข.โนนม่วง ตลอดระยะเวลากว่า ห้าสิบ ปี จากนั้นอธิการบดีพร้อมคณะได้ร่วมรับประทานอาหารกับชาวบ้านที่มาร่วมงานอย่างเป็นกันเอง ชุมชนบ้านโนนม่วง เป็นชุมชนที่ใกล้ชิดและผูกพันกับมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาช้านาน โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น ครบรอบ ห้าสิบ ปี แห่งการสถาปนาและการอุทิศเพื่อสังคม เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จึงได้มีการปรึกษาหารือระหว่างมหาวิทยาลัย กับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน เพื่อร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์และพัฒนาชุมชนบ้านโนนม่วง ให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม โดยมหาวิทยาลัยขอนแก่น รับฟังความต้องการของชุมชน จึงได้ดำเนินโครงการสร้างศาลากลางบ้านหลังใหม่ ทดแทนหลังเก่าที่ทรุดโทรม นับเป็นหนึ่งในหลายโครงการที่มหาวิทยาลัยได้ทำร่วมกับชาวบ้านโนนม่วง เพื่อเป็นการพัฒนาชุมชนให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชนโดยรอบ